ค่ะ
ป๊าดมื้อนี้มาแต่หัวค่ำเลย
เออ
อยากบอกแฮง
มาเบิ่งทุเรียนอยากบอกฝัน
เออ
ฝันได้คักอีหลี
โอ้โห
เออฝันเป็นตาย้านเด้แล้วว่ะ
เออ ฝันเออฝันเป็นตาย้านพร้อม แล้วก็ผู้ใดมาถามอยู่ร้านขายหมูก็บอกเขาเจ้า2งวดแล้วเด้
อืม ว่า
เอาสองงวดแล้วบ่เจ๊
ถือสองงวดแล้ว
แม่นตั้งแต่ งวด90 ก็ฝัน
เออ
ค่ะ
ได้ บัดนี้งวดไอ้79ฝันว่าเขาเจ้าไปรื้อบ้านรื้อเรือน
เออ
ไปรื้อหลังคาออกเบิด
เออ
อ
เจ้าของอะซื้อ
ืม
อืม
คักซื้อแหน่
ทะเบียนบ้านบ่
ทะเบียนบ้านนั่นมัน279งวดผู้ใดไปถามก็บอกอยู่ร้านขาย
นั่น 279 มันออกหยังเหรอ
โอ้เต็มเต็มเลย
หมูน่ะนะเออ
เต็มเต็มเลยเนาะ
79 แล้วเนาะ
แม่น บัดทีนี้มื้อวานมื้อก่อนบัดฝันว่าอั่นมีผู้ชายใส่ชุดขาว
อืม ชุดขาว
อือ
ชุดปฏิบัติธรรมเนี่ยบ่
จั่งว่าเอ้า แม่น มันนอนดีบ่คือฝันดูแท้ช่วงนี้ซั้นเนาะ
อืม เออ
แต่ว่าฝันยามใดปกนั่นเดะบ่พลาดจักเทื่อถ้าตีเอาเป็นน่ะนะ ถ้า
อืมอืม
อืม
ตีเป็นอันนี้มันเป็นความฝันเนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลพร้อม
จ้า
ฝันว่าผู้ชายคือจั่งว่าคนของขึ้นแหมใส่ชุดขาวอะนะ
เออ
ที่แรกเป็นคือจั่งลิงลมเป็นหนุมานจั่งซี้แหม
ค่ะ
แล่นมาใส่ก็เลยเอิ้นถามว่าเอาขันห้าบ่
โอ
เอาขันห้าบ
เออเอาขัน่ห้าบ่
้
อืม
ผู้ชายที่ว่าใส่ชุดขาวของขึ้นกำลังของขึ้นอยู่นั่นว่าเอาแต่งมาซั้น
อืมอืม
ก็เลยแต่งขันห้าให้กำลังสิยื่นขันห้าให้บัดกลายเป็นควายธนูแหมสิชนเราเราก็ขวนขันห้า
อืม
อืม
เราก็สิตีควายนั่นแหล้วมันสิชนเราเนาะ
โอ
ตี
ก็ย้านเนาะ
้
ควาย
ควายนะ
เออ
เออ
เอาชัดๆเจ๊เอาชัดๆ
ควาย
ตกใจเด้
ควายธนูน่ะนะ
<laughs> อุ้ย
เออ
เล่นด้วยเลยอ่ะ
นั่นล่ะ
จะลงนักหลาย
ก็เลย
แล้ว
ตกใจว่าติ
ฝัน
ตีเป็นเลขอะไร
แต่ว่าถ้าตีนะเราถือขันห้าเนาะ ขันห้ามันก็คือห้าถ้าควายก็สิใส่สี่ตัวมีสี่ขาแหม
อืม
อืม
แต่ว่าตัวเจ้ดำนั่นมักอะนะ
อืม
มัก44ถ้าจะเอาห้าเอาห้าไว้ข้างหลัง
แม่นอยู่
เอาไว้ห้า
44 บ่
544ก็ได้
544ป่ะเจ๊
อืม
เออแม่นแต่ถ้า
เคยฝันเห็นบ่
ฮะบ่เคย
เคยฝันบ่
หาก็เคยฝันเห็นควายธนูเนี่ยควายธนูนี่ล่ะ
โอ้
ควายธน
เอูอ
มันบอกยาก
มันเว้ายากเออ
อืม
นั่นล่ะ
544บ่
544ถ้ามักคืองวดนี้คือมัก
อ่า
อีกอย่าง44มันตรงกับอายุเจ้าของนำ
จ้า โอ
อื้
อายุพอดี
ม
แม่นบ่เคยฝันจักเที่ย
54 ย่าง 45
คือ
เออ
45 44ย่าง 45
งัว
แม่น
ควายธนูมากี่ตัวเจ๊
แม่น ตัวเดียว
อ
อยู่
เป็นแต่ว่าไม่ใช่เป็นรูปร่างของควายธนูเด้
ืม
เป็นรูปร่างของคนของขึ้นจั่งซี้แหม
อืม
เอาแล้วเจ๊รู้ได้ไงว่ามันเป็นควายธนู
อืมของ
เอ้ามันสิชนเราเนาะ มันเทท้าควายเนาะ มันว่าควายธนูเนาะ
<laughs> โอ้โห
โอ้เวลาอันของคืนนะเป็นคนน่ะนะ
เออ ของขึ้นเออ เป็นคนอะ ของขึ้นคือจั่งว่า
เออคล้ายๆว่าเฮ็ดอาการ
เหมือนกับว่าไปร่วมงานไหว้ครูอิหยังสักอย่างเนี่ยในความฝันนั่นน่ะ
อืม อืม
อ่าอ่าอ่า
เออ
นั่นล่ะ บัดนี้ของเขาเจ้าเล่นของของขึ้นแหมคนของขึ้นน่ะนะ
ของขึ้นว่าสิอืม
โอ
เออ
หั่นล่ะ
้เป็นแปลงเป็นร่างเป็นควายธนู
เออ แล่นมาสิมาชนเรา ทั้งที่เราเป็นคนแต่งขันห้าให้น่ะ
เออ ครับแล้วชนไหมเจ๊
เราก็ คว่ำขันห้าเลยแหล้ว เราสิทุบควายธนูหั้นแหล้ว
อืม
มันชนเราเนาะ
อืมเจ้ดำกับศูนย์สิสู่เขา
เอ้ยเราก็ ศูนย์สิสู้หั้นแหล้ว เอ้ย สิสู้กับควายธนูนั่นล่ะ เอ้า ตายกันไปข้างหนึ่งว่าซั้น
อืม
แต่ว่าถ้าว่าศูนย์มันก็สิมีศูนย์เนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวเจ้ดำนั่นมัก 544
544
สี่
แม่น
อายุเจ้ดำก็44 ปี
44 44พอดี
อื
นั่นล่ะก็เลยมักตัวนี้
ม
นี่ก็เป็นแนวทางของความฝันเนาะ
ความฝันนะครับ
เป็นฝันเนาะ
เป็นฝันเว้าสู่กันฟัง
แต่ว่า ส่งฝันแม่นมา2งวดแล้ว
สองงวด
ที่มักนี่คือ544
แม่นค่ะ
จะตัดเล่นก็44กับ54
44 54ไปจั่งซี้น่ะนะ 44
โอ
อืม
้
54ก็ได้กลับไว้ก็ได้
ถูกเนี่ยถูกมา2งวดแล้ว
ซ้ำนี่เห็นบ่ 544 นี่มันบ่
แม่นแม่น งวดไอ้นั่นงวดไอ้90น่ะฝันว่าเขาเจ้าเอาเงิน600มาให้แต่ว่านับเบิ่งก็เงิน600อยู่ก็เลยว่า600มันบ่แม่นเขาเจ้าเอิ้นบอกมันบ่แม่น
ครับ
อืม
600เอา 6กับ9มันตัวเดียวกันผู้ใดไปถามก็บอก
อืม
FC บอกเบิดอยู่ร้านหมูเนาะ
อืม โอ้
ครับ
6กับ9ตัวเดียวกันเด้อให้กลับนำ
เออ ให้กลับนำมาเด้
ปิ้นหัวนำ
ถือเบิดตลาด
เบิด
ปาดคักแต่ว่า
โคก จนเขาเจ้าถามเอิ้นใส่พุ่นล่ะเจ้ดำเลขออกแล้วว่าซั่นว่า
อืม
ครับ
<laughs> เขาฟังเด้เจ้าของถือกว่าหั่นนี่
จังรู้ FC ไปถาม บ่
เอ้า
ซื้อแต่60ลืมกลับหัว
บัดบอกหมู่คือบอกเขากลับซั่น
<laughs>
บอกหมู่บอกกลับเบิดเขาเจ้าจนหลังมาถามเบิดเนาะเนี่ย
เออ
เออ
บอกเขาเจ้า6กับ9มันตัวเดียวกันเด้ออย่าลืมว่าซั่นว่าอย่าลืม
เออ อย่าลืมว่าซั่น
ครับผม
6
มาเจ้าของลืม
ลืมเจ้าของลืม
โอ้ยนี่ล่ะเขาแล้วแต่ดวงเขาว่าเนาะ
แม่น งวด79บางนึงก็
อืม
ไปซื้อก็ลืมอันสองตัวพี่น้อง
งวด
ลืมคัก
งวดนี้นะก็แล้วแต่ดวงคือกันให้ตีเอาเพิ่นฝันเนาะค่ะแต่ว่าเจ้เพิ่นฝันเป็น 544
แม่นแล้วแต่ดวงตีเอา แต่ว่าขันห้านี่คือว่าเฮานี่เป็นคนขวมขันห้า
อืม
ครับ
นั่นล่ะ
สิบ่เลขล่างบ่หคือความลง
เป็นคน ว่ารู้มันขวมเลยแหมขวมเพื่อจะสู้แหม
อืม
อื
อืม
ขวมขันห้าก็สิบ่ลงล่างซะบ่
ม
คือสิลงล่างหรือความลงแหม
เนาะ
คันล่างนี่มักคู่ใดค่ะคันล่างมักคู่ใด
ขวมลงเลย ฮะ ไอ้ว่า44มัก 44ก็ยัง
มัก 44 เนาะ
มัก 44
ว่าอยู่
มักล่างเด้เนาะ
44แม่น ถ้าผู้นั่นก็
เลขเบิ้ลซื้อว่ายากเด้ล่ะบ่แน่เด้นี่
ท่านผู้ บ่มักหาก็เอาศูนย์ใส่เพราะมันศูนย์เอาศูนย์ใส่
เอาศูนย์บ่ 054เนาะ
แม่น054ไปจังซั่นนะ
อื
นั่นน่ะ
ม
คือในความฝันน่ะเพิ่นกับศูนย์เฮากับศูนย์
จังว่าฟ้าว เพิ่นก็ศูนย์เฮาก็ศูนย์ทั้งที่เฮาเป็นคนแต่งขันหาให้
ศูนย์แซ่กัน อืม
ยังสิมาสู่เฮาอยู่นั่นแหมปาดโทษนั่นแล้วความ
อืม
<laughs> สู่ขวมเลยเอาสู่เลย
เออ โอ
ต่างคน้ต่างศูนย์สิบ่มีซะบ่
สิบ่
ศูนย์งวดนี่ฮะ
04บ่ฮึ04 05เด้เนาะ
จังว่าตีเบิ่งเด้อพี่น้อง
ตีซอยกัน
ตีได้หลายอย่างเด้ 05ก็อาจจะใช่
ตีได้หลายอย่าง แม่น
04ก็อาจจะใช่
จังว่าเลข
ผู้ชายก็เป็นหาเนาะ
779วงหนึ่งมันก็ตรงกับทะเบียนได้
ก็คันหาอีก
ครับ
ลอตเตอรี่ไป2ใบบ่ลูกชายก็ได้
อืม
ว่าใบหนึ่งบ่
ใบหนึ่ง
อืม
ลูกชายได้ใบหนึ่ง ว่าเอามันสิออกได้79เลขมอเตอร์ไซค์อันคันที่อันฟันเกี่ยวดีๆนั่นบ่ซั่นเนาะก็เลยว่า
อืม เออเออ ไปซื้อลอตเตอรี่ได้เสย
อืม
ได้เซ้ย ก็ยังว่าแต่อยากหัวมันก็อย่างนี้ตัว
อืม
อันถ้าว่าลูกชายนั่นก็บอกเลขถูกซุงวดซุงวดมันก็ไปซื้อของมันนั่นล่ะแม่บ่
เออ
อืม
สนใจ
งวดนี้บอกมายังเจ๊
งวดนี้เด้
ยังแต่ว่า
อืม
ได้ยินมันว่าความฝันอยู่เนาะ
เออฝัน
เออ
แต่ก็บ่ได้ฟังมันน่ะนะ
ว่าจั่งใดเว้าดูเจ้เอ้า
สิถามมันใหม่เด้อ มันบ่ยอมบ่ออกกล้องบ่ยอมบอกเฮาพร้อม
ติ ย้านอยากอาย
อยากอายกล้อง
เพิ่นซุ่มซื้อเอา
อืม
ซุ่มซื้อเอา งวดก่อนนี่ก็ได้อันงวดอัน90นั่นน่ะก็ได้
อ๋อ เออๆ
บ่บอกแม่ว่าฝันอิหยังมีแต่
อืม
เออ
ว่าข่อยสิไปขึ้น <laughs>
เพิ่นสิไปขึ้นลอตเตอรี่ว่าติได้อีหลีได้ขึ้นโอ
ลอตเตอรี่ <laughs> ได้อีหลี
้
จนซุ่มอยู่หม้องเฮ็ดงานนั่นถามมันว่างวดนี้ได้เลขตัวใดว่าซั่นมัน
เออ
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 บอกเขาเจ้าเบิดน่ะ
โอ
เออ
้
79ก็บอกเขาเจ้าเบิด
นั่น
เออ
อืม
ป๊าดเป็นตาถามมาฝากแท้บัดนี้
มันว่าฝันเห็นนั่นอันมอเตอร์ไซค์
เออ
ได้กลับมาขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้อีกนะมันก็เลยซื้อ 79 ออกตัวเก่าเออ
ค่ะ อืมออกตัวเก่าเนาะได้กลับคืนมาอีกเนาะ
ทางแม่ฝันว่าเขาเจ้ามารื้อบ้านเอ้าบ้านเลขที่มันก็279พอดีกันตั่วว่าซั่น
อืม เออๆ 279
ครับ
มันก็เลยซื้อไว้ แต่เสียดายคัก แต่ว่างวดนี้ก็
อากาศก็ร้อนพี่น้อง
บ้านเลขที่น่ะ279บ้านเลขที่อะนะ
สู้ให้เบิ่งอันนี้เพิ่นตีเอาเพิ่นเด้อ FC ก็พิจารณาเบิ่งมีเข้ามีหลุด
อันนี้ตีเอาเด้อนี่นี่นี่ ตีความฝันความฝันเด้อนี่เด้อ
ค่ะอันนี้ก็ไม่ได้ส่งเสริมในการเล่นการพนันนะคะเจ้ดำฝันแล้วเพิ่นสิไปหยิบลอตเตอรี่เพิ่
เออ แม่น
เป็นเลขความฝันเนาะ
นเว้าสู่ฟังเนาะ
เว้าสู่ฟังเว้าสู่ฟังพี่น้อง
สำหรับ FC ก็ชมเพื่อความบันเทิงนะคะชอบก็จั่งตามกันบ่มักก็ผ่าน
เออ แม่น
หรือว่าตีให้เจ้ดำก็ได้
เออ
ฝันจั่งซี้แต่เก่าผู้เคยฝันก็สิรู้เนาะ
เออ
ควาย
ควายควาย
ควาย <laughs> ควาย
เออ
<laughs> ควายธนูสิซน
<laughs>
ถ้าเป็นตัวจริงนี่ก็สิดีอยู่เดะเนาะถ้าแล่นซน
เออ สิตำบ่เหรอสิแล่นตำ
อืม
<laughs> เออ
เด้บัดนี้เออ544 054 2ตัวไปตัดเอานะจ๊ะ
แต่ว่าก็ มักตัวนี้นี่มักตัวนี้นี่
มักตัวไหนเจ๊
งามอยู่เดะล่ะบ่ต้อง
เออ
ซีซีนี่ป่ะเจ๊
กลับ
แม่นมักตัวนี้ล่ะซื้อ
เลข
อืม
ง่ายพร้อม
งาม แม่น
แม่นบ่ซั้น
ไม่ต้องกลับเลย
บ่ต้องกลับ
บ่แน่เดะอาจจะเป็นล่าง2ตัวท้ายเลขท้ายลอตเตอรี่เนาะ
โดดๆ เออ
ก็ได้
มันก็เป็นแนวทางความฝันเนาะ
แม่นเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
อืม
จักสิเข้าบ่เข้าคือว่าหั้นล่ะ
เป็นความฝันนะเจ๊เนาะ
พิจารณาดูค่ะ
เป็นความฝัน
อืม
ความฝัน
ก็
ขอบคุณ
เจ้ดำเด้อนี่
โอ้ได้2งวดแล้วบ่เห็นกันซื่อๆเนาะคันเห็นกันถามเพราะว่าเจ้ดำขายของเด้อจ้าช่วงนี้
เออ ได้สองงวด ขายของบ่ได้ออกคลิปบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้เฮ็ดหยังขายของบ่มีเวลา
จ้า เมื่อย
ครับ
ผู้ใดอยากรู้ก็ไปถามเอาโลดอยู่ร้านปิ้งหมู
<chuckles> <laughs> ต้อง
<laughs> ข้างโรงพยาบาล
ไปซอย
ไปช่วยซื้อนำว่าติ
ไป เออไปซอยซื้อนำทันที
ข้างโรงบาลหนองหาน
ใครอยาก ใครอยากได้เลขก็ไปหาเจ๊ดำได้
แม
ขายกี่
่
อืม
โมงเจ๊
ขายตั้งแต่6 โมง
อ่า
ฮอด3 โมงเช้า
โอ
อืม
้
ก็ไปแล้วเดะบ่อยู่โดนบ่ท่า
ครับ
อืม
โดนเดะต้องไปแต่เช้าแล้วเด้อ
ก็คือว่าต้องรีบไป
เบิดแล้วบ่
เบิด
เบิดไวโอ
เออ
จะไม่ได้จับบัตรคิวบ่เจ๊
๊ยจับบัตรคิว
ฮะ
จะไม่ได้จับบัตรคิวบ่
เด้อบาดขายดีหลาย
ใกล้แล้ว
<laughs>
<laughs> จะได้เอาโต๊ะไปให้เขาเจ้านั่งพู้นล่ะ
<laughs>
ครับ
นั่งท่า
อาขอบคุณเจ๊ดำจ้า
ผมเอาขอบคุณเจ๊ดำครับขอบคุณครับ
จ้า